สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของป่านนะคะ แน่นอนว่าเทปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ วันนี้เราจะมาทำ how to แต่งหน้ากันค่ะ คือช่วงก่อนหน้านี้ป่านเล่นตอตอเยอะขึ้น แล้วก็ไถไถฟีดอยู่ แล้วก็เห็นฟิลเตอร์หนึ่งที่แบบ เฮ้ย คนในตอตอเขาเล่นกันเยอะมาก คือมันมีความแบว มีความแบบหน้าเด็ก มีความแบบตื่นมาก็สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งฟิลเตอร์นี้นะคะ คือชื่อว่าฟิลเตอร์ Douyin เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคต้อง cover หน่อยแล้ว ลองมา cover ดูซิว่าเราจะแต่งหน้าให้เหมือนฟิลเตอร์ได้หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบงานแบลงาน Douyin อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูคลิปนี้ดูนะคะ ไปดูกันในคลิปได้เลยค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ที่ดูในลุคเหมือนฟิลเตอร์อะตามันจะแบบชันชัดนิดนึง ก็เลยจะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นก่อนนะคะ คือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือแบบยี่ห้ออะไร เราจะติดสติกเกอร์ตาให้มันแบบโตขึ้นกลมขึ้นนะคะ ดูชั้นตานี้ไว้นะ เราจะติดให้แบบมันกลมขึ้นนะ ก็คือเน้นติดตรงกลางนะคะ แล้วก็เป๊ะ ไป อีกข้างหนึ่ง มองลงแล้วก็วางที่กลางตาอย่างนี้ ให้มันเลยรอยพับตาจริงเราขึ้นไปนะ จากที่เห็นในฟิลเตอร์นะคะ ผิวมันจะค่อนข้าง glow มากๆ อันนี้คือป่านลงสกินแคร์มาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเทคนิคลงสกินแคร์ก็มีคลิปเก่าๆทำไว้เยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มที่เมคอัพกันเลยนะ ป่านจะใช้ตัวนี้เป็น base Multi-Use Illuminating Base ของ Chanel นะคะ จะเป็น base สีขาว คือลุคนี้มันเป็นฟิลเตอร์ชื่อ Douyin ทุกคน มันจะมีความพี่สาวจีน แต่ว่ามันก็ยังเป็นพี่สาวจีนที่ละมุนอยู่ แต่ใดๆคือผิวเรามันก็ต้องขาวขึ้น คือ base ตัวนี้มันจะเป็นแบบช่วยกระจายแสง ทำให้ผิวมันแบบดู glow ขึ้น แล้วก็สว่างขึ้น แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหสว่างแบบจนหน้าลอยนะ เสร็จแล้วต่อด้วย cushion เลยดีกว่า นี่หันไปหยิบจากข้างหลัง ทุกคนเห็นคลังแสงข้างหลังใช่ไหม คือของเยอะมากนะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ cushion ของ Bobbi Brown ค่ะ เดี๋ยวปันจะใช้คู่กับแปรงของ Huda นะคะนี้ จริงๆใครจะใช้พับก็ได้นะ แต่ว่าช่วงนี้แบบชอบใช้แปรงมากกว่า มันบางเบาดี วนๆที่ฝาแบบนี้นะคะ ให้เนื้อ cushion เนี่ยเขาเข้าไปในแปรงเยอะๆหน่อย แล้วก็ปาดเลย เนี่ย cushion ตัวนี้คือ glow มาก อ่ะ ให้ดู ลงปุ๊บ หน้า glow ขึ้นมาเลยเห็นปะ เห็นไหม ใครชอบผิว glow บอกเลยว่า น้องบ๊อบบี้ทำถึง เก็บรอยสิวกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใช้น้อง Hourglass คนดีคนเดิมเลย ช่วงนี้ด้วยความ พี เอ็ม ทุกคนแล้วก็ฮอร์โมนต่างๆคือสิวก็คือขึ้นคางเก่งมากแต้มไปเบาๆเดี๋ยวอันไหนที่รอยมันยังมีอยู่ก็ไม่ต้องสนใจมันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราแต่งตาเสร็จทุกอย่างเสร็จเราค่อยมาเก็บน้องอีกทีก็ได้อ่าเดี๋ยวถามแปรง อันนี้แปรงของ Dasique นะคะ มัน คือป่านได้แถมมาตอนคอลเลกชันสักคอลเลกชันหนึ่งอะซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเขายังมีขายอยู่ไหมนะ ทุกคนก็ไปลองตามหาดู ประมาณนี้ทิ้งไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งรอเขาเซ็ตตัว แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้แปรงอันนี้เป็นแปรง Hourglass นะคะ ฟุบๆแทบๆเบาๆนะ อย่าหนักมือเกินไปนะคะ ถ้าหนักมือเกินไปเนี่ย conceal ที่เรากบไว้มันก็อาจจะหลุดออกมาได้เหมือนกัน ตรงไหนที่มันยังแบบว่ามันแห้งไปแล้วหรือมันยังไม่เนียนใช่ไหมก็เอาตัวเนื้อ cushion นี่แหละ จิ้มเนื้อ cushion เข้าไปนิดนึงแล้วก็ tap เพิ่มก็ได้ค่ะ ก็จะได้ความแบบ สีมันก็จะสม่ำเสมอกันแหละ เรียบร้อย แล้วก็ที่เหลือจากแปรงใช่ไหมก็เอามาแบบ แถบๆที่ตานิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะแต่งตากันแล้ว อืมในรูปตามันจะเป็นเหมือนแบบสี matte แทบจะเป็นสีเดียวเลยนะคะ ตาบน เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มจากใช้สีเหมือนแบบส้มอมชมพูนิดนึง อันนี้ใช้ palette ฟรี palette เบอร์ศูนย์สองนะคะ สีป่านจะใช้เป็นนี่ กับอันนี้ แล้วก็แปรงที่ใช้วันนี้คือแปรงของ Sephora นะคะ ทาทั่วเปลือกตาเลย นี่ ทาไปจนแบบให้มันไปถึงแบบขอบคิ้วเลยนะ ทีนี้ป่านจะใช้สีน้ำตาลที่มันเป็นแบบน้ำตาลเข้มขึ้นนิดนึง อันนี้ใช้ palette ของ Shu Uemura นะคะ เขาจะมีสีน้ำตาลนี้อยู่ เดี๋ยวใช้สีน้ำตาลนี้ แปรงจะเป็นแปรงที่ไม่ได้ฟุ้งเท่าเดิมแล้ว อันนี้คือแปรง Touch Up Brush เบอร์สองหนึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราลงทั่วทั้งตาใช่ไหม ทีนี้ก็จะลงเน้นแบบว่าชิดโคน จนถึงรอยพับ ตามันก็จะดูแบบมีการไล่สีแล้วนะ ทีนี้ อาจจะกลับไปกลับมาหลาย palette นิดนึงนะคะ กลับมาใช้ palette เดิม แต่ว่าอันนี้ใช้สีที่เข้มที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่เล็กลงไปอีก แปรงไม่แน่ใจยี่ห้ออะ ซูม อันนี้คือตัวที่สำคัญมากในในลุคนี้ที่เป็นฟิลเตอร์อะหางตามันจะมีความตบแล้วก็หนาแล้วก็ฟุ้ง เริ่มจากสีเมื่อกี้ที่บอกไปนะ สีน้ำตาลเข้มใช่ปะอาจจะต้องมองลงแล้วก็จิ้มลงไป ตรงนี้ เราลืมตาขึ้นมา เสร็จแล้วมองตรง องศามันตกนะ แต่ว่ามันแอบแบบ มีห่างนิดนึงอะ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็เกลี่ยให้มันฟุ้งๆนะคะ ที่เหลือเราได้ห่างแล้วใช่ปะ เราค่อยๆไล่กลับไปที่หัวตา อืม ทำอีกข้างหนึ่ง เรามาเพิ่มความชัดของเส้น liner เราอีกนิดนึงนะคะ เราจะใช้เป็นดินสอ อันนี้ของ Canmake นะ เป็นดินสอสีน้ำตาลนะคะ ก็จะดึงตานิดนึงค่ะทุกคน แล้วก็ใช้ดินสอเขียนเข้าไป เขียนตามแนวที่เราแบบ ใช้ฝุ่นเมื่อกี้ไว้ได้เลยนะ ได้แล้ว แล้วก็พอเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วก็กลับมาใช้ฝุ่นเมื่อกี้แหละ เลนให้มันฟุ้ง ป่านรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มสีน้ำตาลเข้มอีกนิดนึงก็เลย เดี๋ยววันนี้ขอเปลี่ยน palette อีกแล้ว อันนี้เป็น palette ของ Dasique นะคะ ใช้สีเข้มสุด อันนี้ แปรงอันเดิมนะ เป็นเข้าไป คิดว่าประมาณนี้ได้แล้ว จะทำอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วตาบน ตาล่างนะคะ ก็กลับมาใช้ palette เดิมของฟรีนะคะ โดยที่ป่านจะใช้สี น่าจะเป็นสีนี้ สีนี้ก่อน แล้วก็ลงเป็น dolly eye เห็นไหม มันจะดูแบบมี dolly ขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วทีนี้มันยังไม่จบ เพราะว่าในลุคอะ ใต้ตาล่างมันจะมีความแบบแดงแดงแดงกำกำมันเพิ่งร้องไห้มานิดนึง ซึ่งเราก็จะใช้สีสองสีแรกที่เราลงตาบนไปอะผสมกันนะคะ เราจะอย่างนี้นะ แล้วก็ไล่จากหางตา มาใต้ตาอย่างนี้ มันจะดูแบบบวมตุ่ยเหมือนเพิ่งร้องไห้อะ แล้วก็ตรงหัวตานะคะ ชิดโคน ขอเบิก palette ใหม่ ขอโทษทุกคนคือมันแบบ มันไม่มี palette ไหนแบบได้ทุกสีครบ นี่คือน้อง Bobbi Brown นะคะ Pac-Man สีที่จะใช้อะก็คือสีนี้ ในลุคมันจะมีความแบบแดงๆส้มๆนิดนึงเนาะ กับแปรงหัวแหลมๆ อันเดิมที่เราทำ liner ด้านบนนะ อย่าลืมเช็ดแปรงก่อนนะคะทุกคน แล้วค่อยแบบว่ามาต่อ เอาอันเนี้ยมาทำแบบ dolly ข้างล่าง ตุยยัง ตาตุยยัง โตอินสุดอะตาตุยสุดอะสุดท้ายของตาล่างแล้ว จะใช้ดินสอเป็นดินสอสีชมพูของเบียร์นะคะ ป่านจะเอาวันนี้เขียนหัวตาตรงนี้ ให้มันเป็นแบบว่าเส้นน้ำตาแบบดูแดงๆหน่อย แล้วก็เว้นตรงกลางไว้นะคะ แล้วก็ไปเขียนหางตาตรงนี้ โอเค ตาประมาณนี้ คือในฟิลเตอร์อะป่านเห็นว่าเขาไม่ได้เน้นขนตาอะไรเลย ไม่ได้มีขนตาปลอมขึ้นมา หรือว่าไม่ได้เน้นขนตาล่างด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่าจะไม่ปัดขนตาล่าง แต่ว่าขนตาบนก็ขอดัดแล้วก็ปัดนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ใช้มาสคาร่าอันเดิมนะคะของมูดอันนี้ป่านจะไม่ได้เน้นแบบจับช่อหรืออะไรเลยนะ คือปัดแบบชิลๆเลย ตาเสร็จแล้ว ทีนี้ไปคิ้วกันค่ะ สีคิ้วในฟิลเตอร์ก็แอบเข้มอยู่นะ แต่ว่าทรงคิ้วอะก็คือมันจะเป็นแบบทรงหัวใหญ่ แล้วก็ตรงๆ แล้วหางก็คือปุ๊บลงมาอย่างนี้ วันนี้ก็เลยจะใช้น้องชูเอมระคนเดิมนะคะ คืออันนี้จะแบบเขียนอย่างตรงตรงหัวป่านอะมันจะแบบตกออกมานิดนึงใช่ไหม ป่านก็จะเติมข้างบนนี้ ให้มันดูแบบตรงขึ้นอะ เออ ใช้ spoolie brush นะคะ ก็ทำให้มันฟุ้งๆหน่อย ส่วนหางก็ฐาน ป่านจะเติมฐานไม่เป็นเน้นข้างบนแหละ เพราะเดี๋ยวมันจะดูแบบคิ้วยกเกิน ก็เติมแค่ฐานเฮ้ย ทรงคิ้วได้อยู่นะเนี่ย ดูตกตก อีกข้างหนึ่งนะคะประมาณนี้คิดว่าโอเคแหละ ทีนี้ปัดแก้มกันนะคะ วันนี้จะใช้ Rare Beauty สี Happy คือจุดที่เขาลงอ่ะทุกคน มันจะเป็นจุดใหญ่ๆ ตรงนี้สองจุด แล้วก็จะมีเชื่อมมาที่ใต้ตาด้วยนิดนึง มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ป่านยังไม่ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตา เพราะว่าเผื่อแก้ blush ว่าแบบ เอ้ย เผื่อตำแหน่ง blush มันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะ blush Rare Beauty ก็คือแน่นมาก เพราะฉะนั้นเอาไว้ที่หลังมือก่อนนะคะ อย่าป้ายลงหน้าโดยตรงนะ ถ้ายังไม่แบบยังไม่เสียอะไรอย่างเงี้ย มันจะลงตรงโหนกแก้ม เออ ไม่พอค่อยเพิ่ม จะปัดสูงนิดนึงนะคะ ให้ทุกคนลองแบบจับหากระดูกที่เป็นกระดูกโหนกแก้มตัวเองอะแล้วก็ลงไปตรงนั้น แล้วก็เอาแปรง Hourglass ที่เราใช้ลงคอนซีลเลอร์เมื่อกี้ใช่ปะมาเชื่อมตรงนี้นิดนึง ตรงใต้ตา แล้วก็ห้ามลืมค่ะ ตรงปีกจมูกด้วยจะเป็นแบบว่า Douyin มันต้องจมูกแดง แล้วก็นี่สันจมูกตรงนี้ด้วย อีกจุดหนึ่งที่จะทำให้ลุคมัน complete ก็คือคางค่ะ ลงไปค่ะ เบาๆค่ะ อันนี้ อืม ในลุคอะนะเขาก็จริงๆฟิลเตอร์มันบีบหน้าแหละทุกคน หน้ามันก็จะดูแบบเรียวเล็กแล้วก็หน้าพุ่ง แต่ที่เห็นชัดมากเลยคือหัวตามีความสว่าง แล้วก็ใต้ตาก็คือแบบไม่มีร่องรอยอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็จะมาเก็บใต้ตาด้วยคอนซีลเลอร์กันนะคะ วันนี้ใช้ของ Natasha Denona แปรง Hourglass เหมือนเดิม ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็ tap เวลา tap อะค่ะ มันไม่ต้องแบบลากไปทั้งตาอย่างนี้นะ คือ tap เฉพาะตรงเส้นรอยคล้ำก็พอลงน้อยๆ คือที่ให้ลงทีหลังอะเพราะว่าตัวคอนซีลเลอร์ค่ะ เขาจะได้กลืนไปกับเอ่อ blush ที่เราลงก่อนหน้าด้วย ถ้าสมมุติว่าเราลงคอนซีลเลอร์ก่อน แล้วไปลง blush ทีหลัง บางคนควบคุมน้ำหนักมือไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเป็นแบบ มันจะไม่เนียนอะลงแค่ตรงนี้นะ ที่มันเป็นแบบเส้นเนี้ยปุ๊บ ความคล้ำ เซตแป้งกันนิดนึงนะคะ วันนี้ใช้แป้งของ Huda Beauty Touch Up เหมือนเดิม เบอร์ สองสองหนึ่ง คือลุคเนี้ยจะไม่เซตแป้งทั้งหน้านะ เพราะว่าเท่าที่ดูในฟิลเตอร์คือหน้ามันจะมีความนวลนวลเงาเงา เราต้องรักษาความ glow ของผิวไว้ tap เข้าไป ตรงช่วงคอนซีลเลอร์ เธอดูแป้งดิ เนียนมาก มันนวลมากเลยอะมันกลบใต้ตาดีมาก แล้วมันก็เบลอรูขุมขนดีมาก หน้าผากเล็กน้อย คาง shading กันนะคะ กลับมาใช้ palette ตาเลยนะคะ เราจะใช้สีนี้สีเทา เท่าที่เห็นเฉดในฟิลเตอร์ก็คือมีตรงนี้ ไล่ขึ้นไปใต้คิ้ว ใช้แป้งอันเดิมเลยเมื่อกี้ที่ลงแป้งอะตรงนี้สันจมูกนี้นะคะ shading ให้เหมือนฉีดหน้าที่สุดเลยทุกคน เสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือตัว C ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงใต้ตา เมื่อกี้เราลงใต้ตาตรงนี้ใช่ไหมเถิบลงมาอีกนิดนึง แล้วก็เป็นตัว C ตรงนี้ จุดนี้เขาบอกว่ามันจะทำให้ดูหน้าเด็กลงแล้วก็ดูแบบช่วงจมูกจะดูสั้นลง หน้าเด็กลง ใครอยากหน้าเด็กก็เอาเทคนิคไปใช้ได้นะคะ กลับมาใช้แป้งเบอร์หนึ่งสี่สามของ Touch Up นะคะ กับสีนี้ แล้วก็ ตรง นี่ ปลายจมูกพุ่งๆอย่างนี้ แบบนี้ สันจมูกปลาย แล้วก็ หัวตาค่ะนิดนึง พุ่งสุดๆ ปากนะคะ เท่าที่ดูในลุคนะคะ คือปากไม่ได้มีความแบบเบลอหรือว่าไล่สีอะไรมากนะคะ ก็คือเหมือนปากเราเลยอะทาเท่าปากเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะใช้เป็น น้องเบียร์ อันนี้นะคะ คอลเลคชันมักแบง อันนี้แปรงทาปาก เบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง ทัชอัพเหมือนเดิม จริงๆมันก็ ทาง่ายๆเลยค่ะ อยากให้สีมันมีความชมพูขึ้นนิดนึง อันนี้คือมันติดแบบแดงๆ ก็เลยจะมาใช้ palette ของ Dasique ค่ะ ซึ่งก็จะใช้สีประมาณนี้ ก็จะทาแค่ช่วงแบบ ขอบปาก แค่ให้ภาพรวมดูชมพูขึ้นเฉยๆ เสร็จแล้วทุกคน กลับมาที่ highlight เมื่อกี้ที่เราใช้ palette ตาใช่ไหม คือในลุคเนี่ยมันจะมี highlight ที่ปากนิดนึง ใช้อันเดิมเลย ตรงกระจับค่ะกดเข้าไป เห็นปะ นี่ ให้มันแบบมีขาวๆนิดนึง แล้วอาจจะใช้สีเข้มก็ได้ในนี้ หรือว่าจะใช้สีแรกที่เราลงปากก็ได้นะ ได้เหมือนกัน เห็น highlight ใช่ปะลงบน highlight ตรงนี้ นี่ ใช้นิ้วเกี่ย ประมาณนี้ค่ะลุคแต่งหน้าตามฟิลเตอร์ต่อๆวันนี้ เป็นไงทุกคนเหมือนไหม ก็คือคิดว่าได้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเรื่องของการบีบหน้าของฟิลเตอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแต่งหน้าให้มันดูแบบหน้าเด็กลง ตะมุตะมิขึ้น หรือว่าเป็น feel แบบแบลๆ ก็เอา trick ในวันนี้ไปใช้ได้นะ คิดว่ามีหลาย trick ที่สามารถแต่งได้ใน everyday look แล้วก็ชีวิตประจำวันอยู่นะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบมาแต่งลุคแบบว่า cover look ต่างๆ อะไรแบบนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบ feel แต่งหน้า cover ก็บอกมาได้นะคะ เผื่อจะได้ทำอีกนะคะ แล้วก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ